ทุบกระปุกซื้อบ้านวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาตามหาบ้านเดี่ยวที่ย่านบางใหญ่ ในงบประมาณ สี่ถึงหก ล้านบาทกันค่ะ ในโซนนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกโซนที่มีโครงการแนวราบคึกคักมากเลยทีเดียวนะคะ ด้วยความที่สามารถเดินทางไปในเมืองได้อย่างสะดวก และก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีม่วงตัดผ่านให้ได้ใช้กันด้วยค่ะ ซึ่งถ้าคุณผู้ชมคนไหนนะคะกำลังตามหาบ้านในย่านนี้กันอยู่ ต้องไม่พลาดทุบกระปุกซื้อบ้าน อี พี นี้ เราจะพาทุกคนไปตามหาบ้านในงบประมาณครบและจบในคลิปเดียวค่ะ
สำหรับโซนบ้านพักอาศัยนะคะ หลักๆของย่านบางใหญ่เองเนี่ยเขาจะเกาะกลุ่มอิงกับถนนใหญ่นะคะของในย่านนี้ค่ะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
โดยจะแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันค่ะ โซนแรกเนี่ยจะอยู่ฝั่งเดียวกับเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ ส่วนโซนที่สองเนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตละจะอยู่ฝั่งทิศใต้
อืม ค่ะ
และอีกโซนหนึ่งค่ะก็คือโซนฝั่งทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการบ้านพักอาศัยในย่านนี้เรียกได้ว่าแบบเยอะ
ใช
มากๆนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเราจะหาแบบบ้านที่อยู่ติดกับถนนใหญ่เนี่ยไม่มีอีกแล้ว
่
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะอิงไปทางทิศตะวันตกนะคะ
อืม
แล้วก็อยู่ในถนนรองต่างๆค่ะ ซึ่งแดจะแบ่งออกเป็น สาม โซนด้วยกันค่ะ โซนที่หนึ่งนะคะก็คือซอยลาดประดุกนั่นเองค่ะ บรรยากาศในซอยนี้ค่อนข้างคึกคักนะคะ โดยเฉพาะช่วงต้นๆปากซอยจะอยู่เลยจากสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ไประยะหนึ่งค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวภายใต้งบประมาณไม่เกิน หก ล้านบาทที่กำลังเปิดขายอยู่ก็จะมีอยู่ สาม โครงการด้วยกัน สำหรับโซนที่สองนะคะก็คือซอยคลองถนนค่ะ ซอยนี้จะขยับลงมาอยู่ใกล้กับโซนบางใหญ่ซิตี้ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตนั่นเองนะคะ ปากซอยอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟฟ้าคลองบางไผ่ค่ะ บรรยากาศของซอยนี้จึงค่อนข้างคึกคัก มีร้านค้าร้านอาหารอยู่ค่อนข้างเยอะเลยค่ะสำหรับบ้านเดี่ยวในซอยนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ โครงการด้วยกันและโซนสุดท้ายก็คือโซนที่สามค่ะ ซอยประชาอุทิศนะคะ ซอยนี้จะอยู่ด้านล่างสุดก่อนถึงสามแยกบางใหญ่แล้วก็เซ็นทรัลเวสเกตค่ะ บรรยากาศจะค่อนข้างเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวมากกว่านะคะ โดยโครงการบ้านจะมีทั้งหมด สอง โครงการด้วยกันค่ะ และทั้ง สาม โซนนะคะ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตค่ะ เชื่อมต่อกับถนนเส้นหลักอย่างกาญจนาภิเษกได้ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีซอยลัดที่สามารถเชื่อมต่อถึงกันได้ สามารถเดินทางเพื่อเลี่ยงรถติดได้ในเวลาเร่งรีบค่ะ
และหลังจากที่เราสองคนนะคะได้ไปทำการบ้านหาข้อมูลโครงการบ้านเดี่ยวในย่านบางใหญ่นะคะ ภายใต้งบประมาณ สี่ถึงหก
ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยก็เจอทั้งหมด
อืม
เก้า โครงการด้วยกันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะมาสรุปฟีเจอร์เด่นๆนะคะว่ามีอะไรบ้างเพื่อที่คุณผู้ชมค่ะจะได้เป็นข้อพิจารณานะคะในการเลือกซื้อบ้านต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
สำหรับกลุ่มโครงการแรกนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยก็คือกลุ่มบ้านที่มีพื้นที่ใช้สอยเยอะนั่นเองค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งการที่บ้านมีพื้นที่ใช้สอยเยอะเนี่ยก็ถือว่ามีข้อดีเป็นข้อดีอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆได้อย่างไม่อึดอัดนั่นเองค่ะพี่ดา
อืม ใช่ เพราะว่าอย่างบางทีอย่างเงี้ยโซฟา ถ้าเกิดว่าพื้นที่ใช้สอยไม่เยอะมากใช่ไหมคะเราก็ต้องเลือกวางเป็นโซฟาแบบสองที่นั่ง
ค่ะ
แต่ว่าถ้าพื้นที่ใช้สอยเยอะเราก็สามารถเลือกโซฟาแบบ
อืม
oversize ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบสามที่นั่งให้เราสามารถนอนเอนดูทีวีได้สบายมากขึ้นค่ะ
ใช่ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆภายในบ้านนะคะก็ยังสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้อย่างสะดวกนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่าคับแคบอึดอัดจนเกินไปนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับชั้นบนนะคะบางแบบบ้านบางโครงการเนี่ยเขายังมีพื้นที่เสริมมาด้วยนะนอกจากพื้นที่ตามมาตรฐานแบบ
อืมค่ะ อืม ทั่วไปแล้วอ่า
ทั่วไปแล้วอย่างเงี้ยเขาก็ยังมีในส่วนของโถงนั่งเล่นนะคะเพิ่มเติมเข้ามาให้ด้วยหรือว่ามีส่วนของชั้นลอยนะคะซึ่งตรงนี้เราสามารถทำเป็นหิ้งพระหรือว่าทำเป็นมุมนั่งเล่นมุมอ่านหนังสืออีกจุดหนึ่งก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม ค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะพูดถึงสำหรับในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยที่เยอะขึ้นนะคะอย่างห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามเนี่ยหลายๆแบบบ้านถ้าเป็นทั่วไปแล้วเขาจะไม่ค่อยเน้นกันแล้วก็จะเลือกแบบเป็นไซส์ค่อนข้างเล็กแล้วก็วางแบบเตียงสามฟุตครึ่งได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราได้พื้นที่ใช้สอยเยอะขึ้นนะคะห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม
ก็สามารถได้ห้องที่ใหญ่มากขึ้นได้ด้วยก็น่าจะสามารถวางแบบเตียงห้าฟุตหรือหกฟุตได้ซึ่งอันเนี้ยข้อดีก็คือว่าปกติเนี่ยจะต้องบอกว่าห้องนอนที่สองห้องนอนที่สามอ่ะมักจะเป็นพื้นที่ของเด็กๆใช่ลูกๆเรานะคะอย่างปกติตอนเด็กๆเราก็อาจจะแบบพื้นที่เท่านี้มันก็เพียงพอแล้วแต่ว่าพอโตขึ้นอ่ะเขาก็อยากจะได้พื้นที่ใช้สอยของเขาที่มันกว้างมากขึ้นตามอายุเขาไปด้วยค่ะ
ค่ะ อืม ลูกๆอ่า อืม อืมใช่ อ่าใช่ ค่ะหรือว่าในเคสที่อาจจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มนะคะลูกๆแต่งงานในอนาคตแบบนี้หลายๆคนก็อาจจะตัดสินใจไปซื้อบ้านหลังใหม่เพราะว่าพื้นที่ไม่พออ่าแต่อย่างกรณีที่เราซื้อบ้านที่มีสเปซเยอะๆไว้ตั้งแต่แรกนะคะเวลาที่มีสมาชิกในครอบครัวมาเพิ่มเนี่ยเราก็ยังสามารถอยู่บ้านหลังเดิมได้ค่ะอย่างโครงการที่น่าสนใจในฟีเจอร์นี้นะคะก็ได้แก่
อืม อื ม
เซ็นทรัลบางใหญ่จาก เอ พี Thailand ค่ะที่ทั้งสองแบบบ้านในงบประมาณเขาให้ขนาดพื้นที่ใช้สอยมาถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตรเลยค่ะซึ่งขนาดเท่านี้นะคะก็ทำให้เราได้ฟังก์ชันห้องต่างๆมากขึ้นอย่างแบบบ้านเรเดียนนะคะที่ขนาดใหญ่สุดในงบที่ซื้อได้นั้นก็จะได้ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำเลยทีเดียวค่ะราคาเริ่มต้นของแบบบ้านชายจะอยู่ที่ สี่จุดเก้าเก้า ล้านบาทและแบบเรเดียน ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาท โครงการต่อมาคือ The Great บางใหญ่พัฒนาโดย The Great Real Estate ค่ะ แบบบ้านที่เปิดขายในเฟสปัจจุบันภายใต้งบประมาณนะคะก็จะมีทั้งหมด สอง แบบคือแบบ Grace และก็แบบ Grand ค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะเริ่ม หนึ่ง ร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถเหมือนกันทั้ง สอง แบบเลย แต่จะต่างกันตรงที่แบบเกรสนะคะ จะได้พื้นที่ชั้นลอยบนชั้น สอง ซึ่งสามารถทำเป็นหิ้งพระนะคะ หรือว่าเป็นมุมอ่านหนังสือได้ ส่วนแบบแกรนค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะมากขึ้น เป็นแบบบ้านหน้ากว้าง บรรยากาศโปร่งนะคะ พื้นที่ก็ค่อนข้างเยอะไม่อึดอัด ชั้นบนเนี่ยจะได้เป็นโถง living เพิ่มเข้ามาค่ะ สามารถจัดเป็นโซนนั่งเล่น ดูซีรีส์นะคะ เอาไว้ทำงานก็ตามสะดวกได้เลย โดยรวมแล้วนะคะ เราก็มองว่าทำราคาออกมาได้ค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียว ราคาเริ่มต้น สี่จุดหนึ่งหก และ ห้าจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นโครงการเรสบางใหญ่จากรัสิกา Property ตั้งอยู่ในซอยคลองถนน แบบบ้านที่เปิดขายคือเป็นแบบ Woodic Plus พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ตารางเมตร ได้ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถค่ะ พร้อมกับ Special Area หรือว่าเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ใต้หลังคา สามารถจัดวางเป็นหิ้งพระหรือว่ามุมอ่านหนังสือได้เช่นกัน ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของที่นี่นะคะ คือจะมีการออกแบบค่ะ ในส่วนของห้องนอน มีการเล่นระดับพื้น ทำให้ได้ฝ้าเพดานสูงถึง สามจุดสี่ เมตร ห้องจึงดูโปร่งโล่งมากขึ้นนะคะ และก็ยังได้เฟอร์นิเจอร์แบบ built-in บางส่วนด้วย ให้เป็นมาตรฐานเลย ราคาเริ่มต้น ห้าจุดสาม ล้านบาท
เดี๋ยวนี้นะคะคุณผู้ชมเราก็จะเห็นหลายโครงการเนี่ยเขาออกแบบบ้านโดยตั้งใจให้ตอบโจทย์ครอบครัวขยายมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะกลุ่มของผู้สูงอายุค่ะเนื่องจากว่าครอบครัวของเรานะคะปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยมักจะเป็นสังคมผู้สูงอายุละดังนั้นเนี่ยการออกแบบห้องเนี่ยเขาก็มีการออกแบบห้องนอนชั้นล่างเอาไว้ด้วยค่ะ
อืม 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 ใช่ อืม ใช่ค่ะ ซึ่งครอบครัวไหนที่มีผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะมีข้อจำกัดนะคะ นิดนึงตรงที่ว่าผู้สูงอายุเองอาจจะขึ้นลงบันไดลำบาก
ค่ะ อืม
อาจจะอันตรายด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยหากมีห้องนอนข้างล่างแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้สูงอายุสามารถนอนได้เลยเนาะ
อืม
หรือว่าบางโครงการเนี่ยเขาอาจจะมีทำเป็นห้องน้ำภายในตัว
อืม
หรือว่า
ใช่
วางห้องน้ำไว้ข้างหน้าห้องอย่างเงี้ย ก็คือใช้งานได้อย่างสะดวกนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะเพราะว่าการมีห้องนอนชั้นล่างเนี่ยอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าไม่ต้องลำบากเดินขึ้นลงบันไดถูกต้องแต่ว่าต้องบอกว่าขนาดของห้องนอนชั้นล่างนะคะมันจะแบบต้องควรจะต้องขนาดใหญ่หน่อยบางใช่เพราะว่าบางโครงการเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาบอกว่ามีห้องนอนชั้นล่างก็จริงแต่ว่าขนาดอ่ะมันไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่
ใช่ อืม ใช้ได้จริง อืม อืม
อาจจะเรียกได้ว่าเป็นห้องอเนกประสงค์นะคะเพราะว่าห้องนอนเนี่ยมันจะต้องแปดตารางเมตรขึ้นไปและอีกอย่างหนึ่งนะคะบรรยากาศของห้องเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องแบบมีแสงสว่างเข้าถึงได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าต่างหรือว่าประตูนะคะเพื่อให้บรรยากาศดูโปร่งแล้วก็เหมาะสมกับการอยู่อาศัยมากขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
สำหรับโครงการที่เราสองคนมองว่าเขาทำห้องนอนชั้นล่างมาได้เหมาะสมกับการใช้งานจะมีอยู่ทั้งหมด หก โครงการด้วยกันค่ะ โครงการแรกก็คือ Casa View บางใหญ่จาก Q House ที่ตั้งอยู่ในซอยคลองถนนนะคะ แบบบ้านที่เปิดขายจะเป็นแบบบ้านพายค่ะ มีขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตารางเมตร มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถนะคะ แบบบ้านนี้จะมีห้องนอนชั้นล่าง โดยการออกแบบให้ได้หน้าต่างบานใหญ่รับแสงสว่างได้เต็มที่ ช่วยให้บรรยากาศภายในห้องดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือมีประตูที่สามารถเชื่อมต่อกับสวนได้ด้วยค่ะ ส่วนราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเก้า ล้านบาทโครงการถัดมานะคะก็คือโครงการอนาสิริบางใหญ่จากแสนสิริค่ะ ตั้งอยู่ในซอยประชาอุทิศนะคะ แบบบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างของที่นี่คือแบบทิวลิปแล้วก็ไอริสค่ะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สองถึงสาม ห้องน้ำ แล้วก็ สองถึงสาม ที่จอดรถนะคะ ลักษณะของ layout แบบบ้านทั้งสองแบบใกล้เคียงกันเลยค่ะ ต่างกันแค่ที่จอดรถส่วนชั้นล่างจะได้ห้องนอนแบบเดียวกันนะคะ ได้ช่องแสงที่เยอะด้วย ทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็สว่างมากขึ้น อีกอย่างหนึ่งก็คือมีช่องหน้าต่างที่สามารถรับวิวได้ด้วย
สำหรับราคาเริ่มต้นที่นี่นะคะ จะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดเก้า ล้านบาทค่ะ
โครงการถัดมาก็คือโครงการชัยพฤกษ์เวสเกตจาก Land and House ค่ะ แบบบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างภายใต้งบประมาณก็คือแบบ C Combine ค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร ฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถโดยจะได้ห้องนอนชั้นล่างขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ เราสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้สบายๆ แล้วก็ยังมีพื้นที่สำหรับการวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ตำแหน่งของห้องเนี่ยจะอยู่ใกล้กับห้องน้ำ สามารถเข้าไปใช้ได้สะดวกเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าจุดห้าเก้า ล้านบาทค่ะ โครงการถัดมาคือโครงการ Perfect Park Westgate จาก Property Perfect ค่ะ ซึ่งจะอยู่ทำเลในซอยคลองถนนนะคะ โดยแบบบ้านที่มีห้องนอนชั้นล่างภายใต้งบประมาณไม่เกิน หก ล้านบาท คือแบบบ้านอลิซาและอนิกาค่ะ พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตารางเมตร ขนาด สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ โดยจะได้ห้องนอนชั้นล่างที่มีช่องแสงเปิดรับวิวสวนได้ วางเตียงเดี่ยวแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ พวกตู้เสื้อผ้าโต๊ะวางของได้นะคะ ตำแหน่งของห้องเนี่ยจะใกล้กับห้องน้ำ ซึ่งก็จะสะดวกในการใช้งานค่ะ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์แปด ล้านบาทค่ะส่วนอีก สอง โครงการที่ได้พูดถึงไปแล้วก่อนหน้านี้ นั่นก็คือโครงการ The Great บางใหญ่และ Central บางใหญ่ ทั้งสองแห่งจะได้ห้องนอนชั้นล่างด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อย่าง The Great บางใหญ่ทุกแบบบ้านจะได้ห้องนอนชั้นล่างทั้งหมดเลย ขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ เราสามารถวางเตียง ห้า ฟุตได้ แล้วก็ใกล้กับห้องน้ำด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนโครงการ Central บางใหญ่จะมีแบบบ้านที่ได้ห้องนอนชั้นล่างก็คือแบบบ้าน Radiant ค่ะ ซึ่งที่สำคัญเนี่ยก็จะมีห้องน้ำภายในตัวด้วยค่ะ สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกค่ะ
หลายๆคนนะคะอาจจะเลือกโครงการที่มีการจัด Facility แล้วก็บรรยากาศโครงการที่ดีมาให้ค่ะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ปัจจุบันเราก็จะเห็นว่าเกือบทุกๆโครงการเลยนะคะเขาก็จะมีการ
อืม
prepare ในเรื่องของพื้นที่ส่วนกลาง แล้วก็ทำบรรยากาศออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ซึ่งก็เป็นข้อดีค่ะ เพราะว่าเราสามารถที่จะไปใช้งานได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสสระว่ายน้ำพื้นที่สวนต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีนิติบุคคลนะคะ
อืม
คอยดูแลในเรื่องของความเรียบร้อยให้ด้วยนะคะแม้ว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องเสียค่าส่วนกลางก็ตามค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ แต่ว่าไหนๆเราก็เสียค่าส่วนกลางไปแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะเน้นการใช้
อืม
Facility หลักๆ อย่างที่น้องพัดบอกไปก็คือสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะ หรือว่าจะเป็น co-working space ต่างๆเนี่ย ก็ควรจะเลือกโครงการที่เขาให้มามาตรฐานครบครัน แล้วก็น่าใช้งานค่ะ
อืม จากการไปสำรวจโครงการทั้งหมดนะคะในย่านบางใหญ่ที่เป็นบ้านเดี่ยวในวันนี้นะคะเราก็พบว่าเกือบทุกๆโครงการเลยก็จะมีพื้นที่ส่วนกลางมาให้แหละ
ค่ะ
แต่ว่าเด่นๆเลยนะคะ
อืม
มีอยู่ทั้งหมด สาม โครงการด้วยกันค่ะ
ค่ะ
โครงการ Perfect Park Westgate อย่างโครงการนี้นะคะจะมีการสร้างบรรยากาศให้น่าสนใจมากขึ้น โดยการทำคลับเฮาส์ติดกับทะเลสาบที่เป็นแบบ man-made ด้วยนะคะ โดยเราสามารถใช้ Facility ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนนะคะ พร้อมกับชมวิวทะเลสาบได้ไปในตัวเลยค่ะโครงการต่อมาก็คือ เรส บางใหญ่ค่ะ สำหรับจำนวนบ้านที่นี่นะคะ มีกว่า สองร้อย ยูนิตเลย ซึ่งเขาก็มีการจัดคลับเฮาส์มาให้เพียงพอค่ะ โดยจะเป็นอาคารสูง สอง ชั้น ชั้นล่างจะมี Co-working Space แล้วก็มีสระว่ายน้ำขนาด สิบหกคูณเจ็ดจุดหนึ่ง เมตร ที่ติดกับสนามหญ้ากว่า เจ็ดร้อย ตารางวา ส่วนชั้นบนจะเป็นห้องฟิตเนสนะคะ ส่วนตัวแล้วนะคะ เราก็มองว่าการออกแบบเนี่ยแม้จะไม่ได้หวือหวามาก แต่ขนาดที่ให้มาเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยค่ะโครงการที่ สาม คือชัยพฤกษ์เวสเกตค่ะ ความน่าสนใจนะคะ ที่นอกจากจะได้คลับเฮาส์แล้วเนี่ย เราก็ยังพลอยไปที่เรื่องของพื้นที่สีเขียวค่ะ ที่นี่เขาทำเป็นสวนแนวยาวตั้งแต่ช่วงโซนด้านหน้าโครงการ เข้าไปด้านในโครงการเลยนะคะ รวมๆอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ไร่ ซึ่งเขาได้แบ่งพื้นที่ใช้งานออกเป็น สอง ฟังก์ชันใหญ่ๆ ก็คือโซนนั่งเล่นที่สวน มีม้านั่งต่างๆมาให้นะคะแต่ที่เรามองว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อาจจะมีลูกๆเนี่ยน่าจะชอบก็คือโซนสนามเด็กเล่นแบบ outdoor ค่ะ ที่เขาจัดมาให้นะคะ นอกจากขนาดแล้วก็จำนวนเครื่องเล่นที่นับว่าค่อนข้างเยอะแล้ว ก็ยังมีการทำพื้นลาดยางที่มีความนุ่ม ลดการกระแทกได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็กั้นรั้วเล็กๆ ป้องกันไม่ให้เด็กตกลงไปที่ถนนทางเดิน เวลาที่ขับรถผ่าน ซึ่งก็อาจจะเกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ
และประเด็นสุดท้ายค่ะที่เราสองคนมองก็คือในเรื่องของความคุ้มค่าในด้านพื้นที่ใช้สอยแล้วก็พื้นที่ดินค่ะ ซึ่งก็จะมี สาม โครงการด้วยกันอย่าง
อืม
The Plant คลองบางไผ่ Station นะคะ Trendy ทาราบางใหญ่ แล้วก็ The Great บางใหญ่ที่เขาทำราคาต่อตารางเมตร ในส่วนของพื้นที่ใช้สอยมาได้ค่อนข้างคุ้มค่านะคะ
อืม
โดยจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กลางๆ ไปจนถึง สองหมื่น ปลายๆ ต่อตารางเมตรค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ The Great บางใหญ่ แล้วก็ The Plant คลองบางไผ่ Station ทั้งสองโครงการนี้ก็ทำราคาในส่วนของที่ดินมาได้คุ้มค่าเช่นเดียวกันค่ะ จะอยู่ที่ราวๆประมาณ แปดหมื่น กลางๆ แต่ไม่ถึง เก้าหมื่น นะคะ
อืม
ซึ่งเราก็เลยมองว่าทั้งสามโครงการนี้ทำราคาออกมาได้ดีนะคะ
อืม
เมื่อเทียบกับโครงการเพื่อนบ้านค่ะ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือโครงการบ้านเดี่ยว สี่ถึงหก ล้านย่านบางใหญ่ที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมค่ะและถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ อืม
เราก็ขอขึ้นตารางรายละเอียดไว้ที่ตารางนี้เลยนะคะ เผื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ไปทำการบ้านกันต่อสำหรับการหาบ้านค่ะ
ค่ะ
ส่วนจุดเด่น สี่ ข้อที่เราได้กรุ๊ปมาแล้วก็จำแนกไปในแต่ละโครงการ คุณผู้ชมอาจจะต้องลองเวทดูนะคะ ว่าความต้องการของตัวเองเนี่ยคืออะไร อยากได้บ้านเดี่ยวแบบไหนที่เหมาะกับเรา ทำเลไหนแบบบ้านพื้นที่ใช้สอย รวมถึงราคาแล้วก็บรรยากาศโครงการเป็นยังไง ลองพิจารณาดูข้อมูลสรุปของพวกเราประกอบดูได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ รายการทุบกระปุกซื้อบ้านก็ขอขอบคุณโครงการอนาสิริบางใหญ่ค่ะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะคะ และคุณผู้ชมล่ะคะ อยากให้เราสองคนพาไปดูบ้านในย่านไหนสามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะทำการบ้านเพิ่มเติมนะคะโดยการหารีวิวโครงการต่างๆ
อืม
สามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ที่เว็บไซต์ think of living dot com ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe ติดตามรายการของพวกเราทาง YouTube Channel ด้วยนะคะ และปัจจุบันค่ะ Think of Living นะคะ มี ไลน์ Official แล้วนะคะใครที่อยากติดตามคอนโดมิเนียมนะคะ
ค่ะ
รีวิวบ้านอย่างเงี้ยก็สามารถเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เราสองคนจะพาทุกคนไปดูบ้านย่านไหนก็อย่าลืมติดตามรายการทุบกระปุกซื้อบ้านกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ